ปลูกครั้งเดียวถ้าทำค้างมันนี้เสร็จก็คือจบเลยครับมันได้เป็นพืชรายวันครับนี่ครับได้เก็บตลอดทั้งปีเลยครับ
นี่คือดอกของเขา
นี่นะครับ จะเป็นดอกที่มือแล้วก็จะมีลูกเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
สมมติว่าถ้าใบหนานะครับปลูกไปได้ 5-6 เดือนแนะนำให้เด็ดใบออกนะครับแบบนี้นะครับให้แดดส่องถึงพื้นบ้างนะครับ
ฮะ โอ้เยอะมากเลย
นี่
โอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอน
เป็นพืชที่คนทำเกษตรไม่ควรมองข้ามนะครับได้เก็บทั้งปีเลยครับพูดง่ายๆก็คือเป็นพืชรายวันครับไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีกนี่ครับ
นี่ ครับ ครับ อย่างนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่คิดจะทำเกษตรใช่ไหมพี่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยที่สุดถ้าคิดจะทำเกษตรแล้วก็ควรจะมีผักสาบผักอีนูนไว้ประดับบ้านประดับสวน
ใช่ครับต้องมีครับ
ต้องมีติดไว้เลยใช่ไหมพี่
ถ้ามีพื้นที่ปลูกแนะนำต้องปลูกว่าครับเป็นพืชที่ว่าต้องปลูกไว้เลยครับเพราะว่าเป็นพืชรายวันครับได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ครับ
ได้เก็บขายทุกวัน
ครับได้เก็บทุกวันติดดอกติดลูกติดผลทั้งปีครับนี่ครับเนี่ยลูกอ่อนก็มีลูกพอเก็บเราก็มีมันจะเป็นรุ่นๆไปเลยนะครับเนี่ยวันนี้เก็บลูกนี้พวกนี้เก็บลูกนี้ครับเนี่ยมันจะไล่เป็นรุ่นไปเลย
แน่นอน
ครับคือถ้าบำรุงดีๆนะบอกเลยติดลูกติดดอกติดผลทั้งปีเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ครับ
เยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ
เนื้อด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเนื้อหนา
ครับ แล้ว เขามีศัตรูอะไรบ้างไหมพี่อย่างเงี้ย
นี่นะครับ นี่นะครับเนื้อดีนะครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับสรรพคุณทางยาจะค่อนข้างดีเลยครับ
เหลือพวกนั้นได้เลย มันช่วยเรื่องอะไรบ้างพี่
เข้า Google เลยครับพิมพ์คำว่าประโยชน์ผักสาบผักอีนูนมันจะขึ้นเลยครับสรรพคุณเยอะมากครับผักสาบผักอีนูน
บอกไม่หมด
บอกไม่หมดลองเข้า Google สอบถามดูได้นะครับ
ทีนี้
ที่สวนบอกไม่หมดครับ
จะมาต่อเนาะตอนทำค้างแล้วพี่ค้างเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยมีเสาสี่ต้นแล้วสมมตินะเสาสี่ต้น4
ครับ ครับผมครับ
คูณ 4 เมตรแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้เหล็กคาดแล้วเนี่ย แล้วจะทำอะไรให้เขาเลื้อยได้อะพี่มันต้องวางที
ด้านบนก็คือจะใช้ตาข่ายนะครับนี่
เอาไม้ไผ่ขัดก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช้ไม้ไผ่เสริมด้วยแต่หลักๆก็คือจะใช้ตาข่ายนี่นะครับ
เขาเรียกตะข่ายอะไรพี่
เขาเรียกว่าตาข่ายขางผักนะครับที่สวนจะไม่ใช้ลวดนะครับเพราะว่าลวดมันค่อนข้างจะร้อนแล้วก็ราคาแพงนะครับที่สวนจะใช้ตาข่ายแบบนี้นะครับ
ตะข่าย
มัดละ120 บาทครับใช่
อ๋อ
กลางได้เยอะนะครับเดี๋ยว
กางได้เยอะก็ลอง
ครับ
search ดูเขาเรียกว่าตะข่ายค้างผัก
ตาข่าย ใช่ครับตาข่ายขางผักค้นหาพิมพ์คำว่าตาข่ายขางผักจะเจอ
ก็มาคุมเลยปุ๊บ
ใช่ครับเรามาคุมแล้วก็ใช้เชือกผูกแล้วก็เขาจะพาดกันเองครับเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะพาดแล้วก็มันจะรับน้ำหนักได้
จ้ะ เรามาถึงเรื่องค้างแล้ว
ครับ
ทีนี้ระยะห่างของการปลูกอะพี่
ระยะห่างจริงๆก็คือไม่ต่ำกว่า4 คูณ 4ครับ ถ้าเราปลูกถี่ต้นมันจะแน่นนะครับ
แนะนำ404เหมือนการวางเสาเลย
ครับ ใช่ครับ4 คูณ 4นี่กำลังดีหรือ4 4 เมตรครึ่งก็ได้ครับ
ครับ
ไม่ต่ำกว่า4 คูณ 4ครับ
ถ้า เยอะกว่านั้นมันจะแน่นเกินไปมันจะดูแลรักษายากใช่ไหมพี่
ถ้าปลูกทีกว่านี้มันจะแน่นครับแล้วก็มันจะค่อนข้างเป็นพืชบ้าใบครับ
บ้าใบหมายถึง
บ้าใบก็คือใบจะหนามาก
อือฮึ
สมมติว่าถ้าใบหนานะครับปลูกไปได้ 5-6 เดือนแนะนำให้เด็ดใบออกนะครับแบบนี้นะครับ
ฮะ
ให้แดดส่องถึงพื้นบ้างนะครับ เด็ดแต่ใบนะครับกิ่งไม่ต้องไปตัดนี่นะครับเขาก็จะให้ผ้ลผลิตดีครับ
โอ นี่คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ
นี่นะครับ ใช่ครับ เด็ด
ไม่ต้องไปห่วงใบเขา
ใช่ครับเด็ดใบออกครับ
นี่แบบนี้คือโอเคไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับเด็ด
มีแสงออกบ้าง
ใช่ครับเด็ดใบให้แดดส่องบ้างเขาก็จะมีดอกออกมาให้เห็นแบบนี้นะครับเนี่ย
โอ้นี่คือดอกของเขา
นี่นะครับ
โอ
จะเป็น้ดอกที่มือแล้วก็จะมีลูกเลยครับ
โอ้
จะได้เก็บเกี่ยวทั้งปี
โอ้นี่คือลูกเขากำลังจะออกตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับลูกจะออกตามมือแล้วครับนี่
เอ้าพี่อย่างนี้
ครับ
ลูกอ่อนๆก็กำลังจะออกและไอ้ลูกแก่แก่แก่ๆก็ยังคาต้นงี้แปลว่าเขาก็ออกตลอดปีตลอด
ทั้งปีเลยครับเหมือนไล่จาก1
ทั้งปีเลยใช่ไหม
ถึง 10เลยครับ
ก็เป็นรุ่น
ลูกใหญ่ก็เก็บไล่เก็บเป็นรุ่นๆไปแล้วครับตัวที่ออกดอกก็ออกดอกไปครับ
อื
ครับเป็นพืชรายวันครับ
ม เป็นพืชมหัศจรรย์มากเลยเนาะ
ครับ
แล้วช่วงไหนที่เขาให้ผลผลิตเยอะที่สุดอะพี่
ช่วงที่อายุได้6 ถึง 8 เดือนนี่จะเยอะมาก
อือฮึ
6 7 8 9 เดือนนี่คือจะเยอะมาก
อือฮึ
ช่วงนั้นคือถ้าบำรุงดีๆนะบอกเลยติดลูกติดดอกติดผลทั้งปีเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ครับ
เยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ
เนื้อด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเนื้อหนา
ครับ อือหือ แล้ว เขามีศัตรูอะไรบ้างไหมพี่อย่างเงี้ย
นี่นะครับ นี่นะครับเนื้อดีนะครับ
มันมี ศัตรูพืชที่ต้องระวังไหมต้องใช้สารเคมีอะไรไหม
ศัตรูพืชก็จะมีแมลงหนอนผีเสื้อนะครับที่จะชอบกินใบเราเดินดูนะครับมันจะไขตามมือตามยอดสมมติว่าถ้ามันไขตามไปนี่เราก็เด็ดทิ้งเลยครับมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มครับดูแลง่ายครับ
ก็คือมองเห็นเลยใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
มันมีแมลงมากัดเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับแต่ถ้าปลูกแล้วไม่ดูแลนี่ไม่แนะนำให้ปลูกครับเพราะว่ามันจะกินเยอะมาก
อืม อ
กัดืกินจนโกนเลยครับ
ม ต้องเอาให้ทันเลยใช่ไหมพี่เขาเรียกเป็นแมลงอะไรไหม
ใช่ครับ แมลงหนอนผีเสื้อครับกินใบกินยอดกินลำต้น
อืม อืมเจอก็แค่ดัดเด็ดออกไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไรพ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ฉีดสารเคมีแล้วครับมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับนี่ครับตัวเป็นดอกก็เป็นดอก
อ่าฮะ โอ้โห อย่างนี้เลยอื
ครับเป็นพืชรายวันครับ
ม ครับ
นี่ลูกอ่อนๆเต็มเลยครับเนี่ย
โอ้เยอะมากเลย
นี่
โอ้ยออนซอนออนซอน
เป็นพืชที่คนทำเกษตรไม่ควรมองข้ามนะครับได้เก็บทั้งปีเลยครับพูดง่ายๆก็คือเป็นพืชรายวันครับไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีกนี่ครับ
นี่นะ ครับ ครับ อย่างนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่คิดจะทำเกษตรใช่ไหมพี่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยที่สุดถ้าคิดจะทำเกษตรแล้วก็ควรจะมีผักสาบผักอีนูนไว้ประดับบ้านประดับสวน
ใช่ครับต้องมีครับ
ต้องมีติดไว้เลยใช่ไหมพี่
ถ้ามีพื้นที่ปลูกแนะนำต้องปลูกว่าครับเป็นพืชที่ว่าต้องปลูกไว้เลยครับเพราะว่าเป็นพืชรายวันครับได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ครับ
อืม ได้เก็บขายทุกวัน
ครับ
แน่นอน
ได้เก็บทุกวันติดดอกติดลูกติดผลทั้งปีครับนี่ครับเนี่ย
อืม
ลูกอ่อนก็มีลูกพอเก็บเราก็มีมันจะเป็นรุ่นๆไปเลยนะครับเนี่ย
อื
วันนี้เก็บลูกนี้พรุ่งนี้เก็บลูกนี้ครับเนี่ยมันจะไล่เป็นรุ่นไปเลย
ม อืม
ครับดูแลได้มันก็จะได้ผลผลิตแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ดูแลได้แหละ เน้นเรื่องการดูแลหน่อยพี่ว่าหลักๆแล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ย
การดูแลก็คือสำคัญมากอันดับแรกก็คือนี่แหละการปลูกหลายคนไปใช้เสาไม้แบบนี้ก็ดีแต่คือต้องใช้เสาใหญ่ๆ
ควรให้แบบไหนบ้าง อ่าฮะ
เพราะว่าถ้ามันพังมาแล้วคือจะเสียใจเลยนะครับ แนะนำให้ใช้เสาปูนแล้วก็เป็นคาน
คือถ้าค้างพังมาเนี่ยจะเสียใจหมายความว่ามันจะตายเลยหรือว่ามัน
เหล็ก ไม่ครับมันจะยกไม่ขึ้น
หมายถึงว่าไอ้นี่มันจะทรุดมามันจะยกไม่ขึ้น
ใช่ครับเราจะเหมือนกับปลูกใหม่หรือจะเสียดายครับแนะนำถ้าปลูกเสร็จแนะนำให้ใช้เสาปูน
หมายถึงว่าช่วงนั้นรายได้เราจะหายไปเลยใช่ไหมสำหรับคนที่เก็บขายอยู่แล้วมันล้มลงมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถ้าล้มลงมานี่เราจะเก็บลูกไม่ได้เลยครับ
โอ้แต่ว่าต้นเขาก็ไม่ตายใช่ไหมพี่
ต้นไม่ตายครับแต่เรา
เหมือนเราทำเสาใหม่แล้วก็ทำค้างใหม่เหมือนเริ่มต้นอีกทีนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเราจะเสียดายเสียโอกาสเลยครับ
โอ้ก็คือเสียโอกาสที่จะเก็บขายนั่นเองนะครับถ้าดังนั้นถ้าจะปลูกแล้วก็ต้องทำค้างให้มันดีๆไปเลยเนาะพี่เนาะ
นี่ ใช่ครับนี่ครับที่สวนก็จะใช้เหล็กแบบนี้แหละนะครับเนี่ย
โอ้ ยนี่ โอ้ยพื้นที่ที่พี่ปลูกทั้งหมดนี่มันลืมถามเลยพี่กว้างแค่ไหน
ประมาณ 3 งานครับผมว่าน่าจะ3 งานน่าจะได้
แปลงหมายถึงแปลงนี้เนาะแต่ว่าพี่มีหลายแปลงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ปลูกไว้หลายที่ครับปลูกไว้หลายที่มาก
โอ้โห ปลูกหลายที่มากครับ
ชอบพืชชนิดนี้ว่ามันไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีกปลูกครั้งเดียวครับนี่
ครับ แล้วก็ดูแลง่าย
นี่ครับนี่ครับ
โอ้
ปลูกครั้งเดียวถ้าทำค้างมันนี้เสร็จก็คือจบเลยครับมันได้เป็นพืชรายวันครับ นี่ครับได้เก็บตลอดทั้งปีเลยครับ
การใส่ปุ๋ย